เริ่มเลย
ครับ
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 เริ่มเริ่มจากตรงไหนดีครับ
เอาพูดก่อนว่าแบบหายไปนานจากภาคแรก
อ่าหายไปนานนะครับโมอาน่าภาคที่แล้วก็เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับจนตอนนี้มีภาค
ใช่ครับ
สอง แล้วนะครับ ก็ด้วยระยะเวลาบวกกับเอ่อคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่างก็ต้องใช้เวลาจนตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับโมอาน่าสองนะครับ พร้อมจะกลับเข้าโรงแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่ารอบนี้ก็
ใช่ครับ
action มากขึ้น adventure มากขึ้น
อืม เข้มข้นสุด
อุปสรรคมากมายนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางเนี่ยมีมากขึ้นเหมือนกันครับผม
ๆหลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
ครับ
ครับถ้าใครอยากมาดูก่อนก็มาดูได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้
ครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
ครับรอบบ่ายสองเป็นต้นไปครับผมแล้วก็เข้าโรงจริงๆก็วันที่วันพุธที่
บ่ายสอง
สี่ ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนโมนาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นแฟนเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ย ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับ
เป็นแฟนของดิสนีย์ครับ
ครับ
ก็ดูดูทุกเรื่องอะครับใช่ครับแต่ก็จะมีเรื่องที่ชอบเป็นพิเศษก็อย่างโมอาน่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ของผมก็เอ่อด้วยความมีน้องสาวครับ น้องดูอะไรเราก็ต้องดูครับผม เอ่อเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กครับผมหลายๆเรื่องเราก็ดูครับ
<laughs>
เพราะว่าเอ่อเรามีน้องสาวเราก็ต้องเลี้ยงน้อง
ใช่ครับ
นะครับหลายๆน้องอยากอยากดูเจ้าหญิง เราก็ต้องนั่งดูเป็นเพื่อนน้องนะครับ
ใช่แต่เราเราดูได้หมดแหละ
เราดูได้หมดครับผมใช่
เสริมสร้างจินตนาการครับ
ใช่ครับ มันก็เรียกว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับผม
ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับต้องมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใช่ครับ
ชอบอะไรอะครับ เพราะผมรู้สึกว่า พอแบบว่าเขาเป็นอ่า ชาวเผ่าชาวเกาะอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไม่ได้แบบมีเทคโนโลยีอะไรเหมือนเหมือนพวกเราอะ รู้สึกว่าแบบมันมีความแบบ innocent แบบใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณจริงๆแล้วรู้สึกว่ามัน real ใช่เพราะแบบถ้าถ้าเกิดเรา สามารถไปอยู่ในโลกนั้นได้จริงๆเราก็อยากอยู่ครับเพราะว่ามันแบบ ปราศจากแบบว่าการ การแบบ ปัญหาต่างๆอะใช่ครับ ได้ครับสบายมากครับ
ครับ มันก็มันก็เรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัวแทนของเอ่อฝั่งท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเรื่องก่อนๆก็อาจจะมีแบบว่าอ่ะเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะอาจจะมีความแบบความเอ่อความผจญภัยมากขึ้น
ครับ อืม
adventure มากขึ้น แล้วก็ เอ่อตะลุยในท้องทะเลมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังไม่ก็ยังไม่มีเจ้าหญิงองค์ไหนที่ ที่ออกทะเลแล้วก็เดินทาง
ทะเลใช่ครับ
adventure อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าโมอาน่านี่ฉีกมาเรื่องแรกเลยครับ
ใช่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  ใช่ สุดๆมีคากาโมล่าด้วย
นี
นี่ท่อ่งมานาน
เต้ามะพร้าว
<laughs> ใช่เตามะพร้าว ครับ
สนใจอะไรในชีวิตโมอาน่าไหม
สนใจความสงบครับ สนใจความสงบ แต่เราก็เป็นคนติดเมือง
นี่
เรา <laughs> เป็นคนติดเมือง
ทิ้งไม่ได้
ใช่เราเราชอบอยู่เออเราชอบอยู่ที่สงบในท่ามกลางความวุ่นวายครับ
เอางี้ติดเมืองหรือติดเกม
ใช่ ติดเมืองติดเมืองเกมไม่ติดขนาดนั้น
โอ
เกมไม่ติดขนาดนั้น
เค
ถึงจะเติมเยอะแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดขนาดนั้นฮะใช่
ครับ อุ้ยยังยังครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูทรงน่าจะมีแล้วล่ะ
ใช่ <laughs> มือตรงนั้นเล่นเกมเดียวกัน
เร็วๆนี้ coming soon
ครับ
ครับก็ ก็ผ่านมาแปดปีเนาะ ตั้งแต่แบบเรายังยี่สิบ
เฮ้ยผมสิบผมสิบเลย
โอ้ย
ผมสิบหกเลย
แก่แล้วเนาะ
ผมสิบหกเลย
สิบหกเลยเหรอ
สิบหกเลย
ตายตาย ครับ
สิบหกสิบแปดเออสิบหกว่ะ
สิบหกโอ้โหครับผมอ่ะข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกันครับ
อ่ะอ่ะคือด้วยความที่ดิสนีย์อ่ะเรื่องจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยเพลงด้วยเรื่องราวปมหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
context ที่เขาอยากจะเล่าในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนอกจากจะนอกจากเจ้าหญิงเขาก็ทุกๆเรื่องเขาก็ทำออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เราก็สนใจในจุดนั้นว่าเออด้วยเพลงอะไรหลายๆอย่างก็แทบจะสร้างความประทับใจของเราได้เกือบทุกเรื่องทุกๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ใช่ ครับ พอเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเพลงที่ไมร่าร้องไปแล้วเพลง Beyond
ไม่ว่า ใช่ ครับ
ใช่ครับก็ ผมว่าไม่ไม่แพ้ภาคแรกเลยอะ
ใช่
ใช่
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องภาพอะไร ซี จี เอฟเฟกต์ต่างๆก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับดิสนีย์ก็จัดเต็มมาตลอดอยู่แล้วครับ
ครับ
พูดถึงเพลงมีโอกาสที่แบบจะจับมือกันไปร้อง cover เพลงแบบ ไมร่าร้องไหมคะ
เอาถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ เออ
อยากลองไหมคะ
เราเราก็เคยร่วมร้องเพลงด้วยกันอยู่ใน
เออ Ride the wave
เออ wave ยังไง
อ๋อ
wave เหมือน คลื่นโมอาน่าเลยครับ
โอ้โหลูกค้ารักตายเลย ลูกค้ารักตายเลย ครับก็เรียกว่าเป็นเออเป็นอีกอีกเฟสหนึ่งของ จี เอ็ม ที วี ที่จะในปีหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าเอ่ออยู่ใน
เซอร์ไพรส์
process อยู่อยู่ใน process อยู่อะไรหลาย
อืมอืม
ๆ อย่างที่พร้อมที่จะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆอย่างก็อยู่ในขั้นตอน
ใช่ครับ
develop หรือว่าขั้นตอนการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผมคิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ที่โปรเจกต์ที่เข้าตาใครหลาย
ครับ
ๆ คนครับ
อืมยี่สิบเรื่องนะเมื่อวาน
ใช่ยี่สิบเรื่องครับ
ต้องมีสักเรื่องแหละที่เข้าตา
ใช่น่าต้องมีสักเรื่อง ครับ
ครับ
ว่าอย่างเราล่ะมีเรื่องไหนเข้าตากันเราบ้าง ทั้งยี่สิบเรื่องอ่ะเราเอง
โอ้ก็โปรเจกต์นั้นนนท์ก็ดีนะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเลยครับ
เฮ้ยอวยกันเองเปล่าอวยกันเองเปล่า
<laughs> ไม่โว้ย
อวยกันเองเปล่า ครับ
จริงๆเยอะเลยนะ
ใช่ใช่หลายๆเรื่องเลยของของเขาก็น่าสนใจ
ยังไง
วูใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
อูอูอูใช่ไหมเป็นอูผมก็แบบว่าผมก็ได้นั่งไปนั่งไล่ดูเอ่อ pilot หลาย ๆ เรื่องนะครับเรื่องของเขาก็เป็นหนึ่งอันที่น่าสนใจรู้สึกว่าเอ้ยเขาดูมีอะไร
ครับ
ใช่เขาดูมีอะไร แล้วสรุปมีอะไรป่ะนะ
มันดูมีอะไรเพราะว่าตอนนี้กำลังตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันกำลังเขียนอยู่
อ๋อมันเลยมีอะไร
มันเลยมีอะไร
ถ้าสมมติว่าเขียนแล้วก็จะมี
ยิ่งมีอะไรเข้าไปใหญ่
อ่าใช่ของผมอะสนใจของผมอะสนใจเอ่อ
นี่
Ticket to Heaven ครับของ
เออเรื่องสุดท้ายเลยนะ
เรื่องของเจมโฟร์
ใช่ครับน่าสนใจมาก topic ที่พูด
เรื่อง ประประเด็นดีนะประเด็นดีแล้วก็
ประเด็นดีมาก
ความเป็นคุณคุณนพณัฐนะครับบอกเลยว่าเราวางใจเขาได้อยู่แล้วแล้วผมส่วนตัวผมชอบเอ่อมีสติหน่อยคุณที
ใช่ครับ ใช่ เอ้ยดูดูแบบ
ปอนบูวิน
ดูมีความ comedy ที่แบบ
ผมบอกเลยนี่คือทางปอน นี่คือทางปอนนี่คือเพื่อนผมได้พบทางแล้วโทโมดาชิผมได้พบทางของตัวเองแล้ว
อันนี้คือ character ตัวจริงกับในซีรีส์นี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่คือเขาคือเขาอะเขาเขาทำการบ้านเยอะไงแบบคือมันอาจจะมีบางอย่างมันมีแค่บางจังหวะแต่พอในซีรีส์ที่มันที่มันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเขาทำการบ้านเยอะแล้วบอกเลยว่าเขาผมบอกว่าเขาทำถึง
อ๋อ อ่า
ทำถึงทำถึง ทำถึง
น่าติดตาม
น่าติดตามผมผมอยากให้เขาพูดประโยค ในใน pilot
มีสติหน่อยเหรอ
อะไรนะไม่ใช่เอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะร้ายแรงไปเหรอนี่ยังไม่เทียบเท่าอะไรนะความปรารถนาอันแรงกล้าที่ฉันมีให้เขาเลยสักครั้ง
เบียวจัดเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมผมชอบวันนี้ที่โทร
เบียวจัดเลยเบียวจัดเลย แล้ว อ๋อคุณสถาพรครับคุณสถาพรครับ
คุณสาพรครับ ขายไหมครับ
บริษัทซีรีส์ที่คุณทำอยู่นะครับ ขายไหมครับผมจะซื้อ
ผมจะซื้อ นี่
เรียกว่าเรียกว่าดี
สร้างจากเรื่องจริงปะเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่จะขอซื้อพี่ถามเหมือนกัน <laughs> แต่แต่พอเห็นตัวเลขแล้วอาจจะถอยเพราะบางที
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะโดนไล่ออกแล้วก็ได้ครับ
ใช่ เอ้ยไม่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 ครับเรารักพี่ถานะครับผม
ครับผม Ticket to Heaven ครับพวกเรา
รักพี่ถา นะครับ เอ้ยมันจะเฮฟเว่นอีกแบบวะดิ
<laughs>
ครับมีหลายเรื่องนะครับสำหรับใครที่เอ่อใครที่เป็นแฟนคลับคู่ไหนก็อย่าลืมติดตาม
ครับผม ใช่
ติดตามข่าวสาร เพราะว่าทุกเอ่อทุกเรื่องนะครับเรามี
ครับ
Account ในแต่ละเรื่องนะครับ
ใช่ใช่
แต่ Account ไหนมีอะไรก็จะ Active บ่อยหน่อย Account ไหนยังไม่มีอะไรก็จะ รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
in process ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันก็จะ Active เองครับผม
ครับ
ครับ
อย่างคุณบอกว่าฝึกมาเล่นมาแสดงนี้เราฝึก
ครับ
ยังไงคะ
อะไรนะครับ ดีครับสนุกสนานครับ สนุกสนานดีครับ ก็เออ มีหลงลืมไปบ้างนะครับ เรียกว่าต้องไป ต้องไปเอาตำรามาเปิดอ่านว่าแสดงอย่างไร
ครับ
เพราะว่าคิวแรกๆนี่คือ เอ๊ะ มันต้องรู้สึกอย่างนี้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปทวนตัวเองทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับก็เรียกว่าสนุกแล้วก็ได้เจอได้เจอ
อืม
My โฟร์ Eve ด้วยก็รู้สึกว่าเออเขาทำงานเป็น professional ครับ
ครับ
แฟนๆนะคะพอเรื่องนี้พอแบบได้แบบเป็นไลฟ์งานนี้กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รวดเร็วทันใจมาก
ครับผม เร็วไหมครับ
เอาไว้บอกว่า
เรื่องเก่ายังไม่จบเลย เรื่องใหม่มาแล้วครับ ครับผม ก็ดีครับเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนแนว ก็จะโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง พูดแค่นี้แล้วกันเขาบอกว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยว spoil
นี่ วิ
อันนี้คือพูดให้ดูดีไว้ก่อนเพราะว่าบทก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
เขาบอกว่าเรื่องเราสองคนเป็นความพื้นฐาน
ใครบอกอะครับ เอ้า เอ้า
อ้างอิงจากไหนครับขอขอแหล่งอ้างอิงด้วยครับ
ก็อ่าอย่างเรื่องอื่นใช่ไหมเขาเป็นวายหรือเป็นอะไรอย่างคุณณนนท์คุณหนุ่มเลยคุณเขาเป็นแบบวาย
อ่า
อ่า
ครับ
อย่างเราก็เป็นซีรีส์มิตรภาพ
ครับ
ใช่
ครับเราก็เราก็เรียกว่าเอ่อด้วยความที่มันก็มีทางเลือกให้หลากหลายครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกเสพได้ตามที่ตัวเองชอบเลยครับผม
อืม ใช่ ครับมันคือความวาไรตี้อะครับ
ใช่ ใช่วาไรตี้ครับ
ใช่ครับยี่สิบเรื่องถ้าแบบเป็นแนวเดียวหมดก็อาจจะแบบ
ใช่
ไอ้นี่ไปเรียบไป
ใช
เราก็ต้องมีความแบบ
่
riding the wave อะครับ
ใช่
riding the wave อะครับ
ใช่ตั้งแต่เรื่องมันก็มีจุดเด่นของมันจุดเด่นของมันแล้วก็มีสิ่งที่เอ่อสิ่งที่เรียกว่า พุ่งกับหลายๆคนอยากจะสื่อ
ใช่ครับ
ใช่หรือว่าเป็นบทบาท หลายๆบทที่นักแสดงบางคนอาจจะไม่เคยได้รับไม่เคยได้ไปอยู่ในจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น
อืม ครับ
ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความท้าทายของอาชีพนักแสดงอย่างเราๆครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วยังพูดกันอย่างนี้มีโอกาสจะได้เห็นแสดงด้วยกันไหม
โอ้ย
ก็ลองก็ลองได้ลองได้อะไรนะ
อะอะไรนะครับ สองพันยี่สิบหก
ผม ขอ ไปเคลียร์ Scarlet Heart ก่อน
<laughs> ล็อกกี่คิวนะครับ
ตอนนี้ยังต่ำหก หกสิบ
หกสิบ
หกสิบเข้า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 
หกสิบคิวนี่สองเดือนครึ่ง เฮ้ยสองเดือนเฮ้ยเออ
แหม คุณดูแต่ละคนคุณคุณเตตะวันอย่างเงี้ยเออคุณโฟร์อย่างเงี้ยคุณฟอสอย่างเงี้ยคุณปูวินอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ คุณณนนท์อย่างนี้
คิวแต่ละคนคือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปวดหัวของกองนี้
ครับ
นะครับก็ทุกวันนี้ก็คือเอาง่ายๆผมเจอเจ็ดคนพร้อมกันอ่ะ ยังยากเลย ขนาดแค่เรียนนะแค่เรียนนะเรียนแบบเรียนแบบเรียนชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเจ็ดคนยากเจ็ดคนพร้อมกันนี่โหแทบจะจุดพลุฉลอง มากสุดที่รวมได้คือหก
อ่า
มีเคยมีรอบนึงมาหกคนแล้วก็ภูวินไม่มาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเราอยากอยู่กันครบสักทีก็เลยได้คัดรูปภูวินแปะไปด้วย ใช่
แต่แต่ดีครับผมเห็นเขาไปซ้อม ขี่ม้า
ใช่
ลำพูดได้ปะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปเถอะ
ขี่ม้าลำฟันดาบ
ใช่
ครับผมเท่มากครับฝากติดตามด้วยครับ
ใช่
รอดูครับ
ใช่ใช่ใช่
จะได้ดูปีไหนครับ เร็วๆนี้ครับ
อืม
ก็ไม่เร็ว
ไม่ไม่เร็วไม่เร็ว เอ่อเมื่อถึงเวลาสมควรครับ
ครับผม
เมื่อถึงเวลาสมควรพวกคุณจะได้ดูครับผม
ครับ ก็ขอฝากมัวหน้าสองก่อนแล้วกันอีกรอบ
ครับ
ครับผม พรุ่งนี้รอบพิเศษนะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ตั้งแต่รอบบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ฉายจริงวันที่ สี่ ธันวาคม ครับผม มาดูกันได้เยอะๆครับ แล้วก็ฝาก High School Frenemy นะครับ สอง อี พี สุดท้ายแล้วครับผม แล้วก็ ฝากมุด
Final อี พี Final อี พี
Final อี พี Final อี พี Fan Meeting นะครับผม ครับ แล้วก็ มูเตเลิฟ
อ่า
โอ The Series
อ่า
ครับผม
มีอีกไหม
หมดแล้วครับ
มี
เพลงไม่ทิ้งกันครับผม
เออ
Original Soundtrack ครับผม High School Frenemy นะครับ ฝากด้วยครับ
ครับ ครับฝากเอ่อ I love a lot of you ด้วยครับ พูดได้แล้วครับผมมีงานแล้วครับก่อนหน้านี้พูดว่าไม่มีงานมานานมาก <laughs> เพราะยังพูดไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝากเอ่อฝากงานเพลงด้วยนะครับ ปีหน้าน่าจะมีอัลบั้มเต็มครับ ฝากด้วยครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ